อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการที่จะลบรอยเก่าให้มีความเจือจางลงนะครับผมโดยการสักสีเนื้อนะครับเพื่อกลบรอยสักนะครับสำหรับการทำงานแบบนี้น่าจะทำกับรอยสักที่มันไม่ได้ชัดเจนมากนะครับไม่มีสีดำมากเกินไปนะถ้าสีดำมากเกินไปก็การสักสีเนื้อเนี่ยน่าจะไม่แนะนำนะครับแนะนำให้ไปลบรอยสักดีกว่านะครับเพราะว่าการสักสีเนื้อเนี่ยมันจะกลบได้ทำให้เจือจางประมาณหนึ่งนะครับผมสำหรับลายสักที่ไม่มีความชัดเจนนะครับลายสักที่มีความเจือจางประมาณหนึ่งผมคิดว่าการทำงาน ทับรอยสักโดยใช้สีเนื้อเนี่ยจะทำงานได้โอเคก็เห็นหลายๆคนเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้นะครับสีเนื้อมาทับพวกแผลเป็นนะครับทับรอยแตกครับรวมถึงงานสักที่มีขนาดเล็กที่มีความเจือจางประมาณหนึ่งนะครับก็งานเนี้ยเป็นหนึ่งงานที่ผมตัดสินใจที่จะรับนะครับเป็นการสักทับโดยใช้สีเนื้อนะครับการทำงานก็ผมจะผสมสีเนี่ยให้ใกล้เคียงกับผิวลูกค้ามากที่สุดนะครับนี่ก็ผสมหลาย shading เลยแล้วก็มาเทียบกับผิวลูกค้าดูนะครับงานเก่าผมว่าก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ <laughs> ผมก็คิดว่าน่าจะทับได้นะครับโดยการสักสีเนื้อเนี่ยน่าจะ 1-2 รอบนะครับแต่สีแดงเนี่ยทับได้ทำให้เจือจางประมาณหนึ่งเลยสีดำก็เวลาลอกแล้วเนี่ยมันจะเห็นประมาณหนึ่งนะครับคิดว่าการสักทับสีเนื้อเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะให้รอยสักเนี่ยมีความเจือจางลงนะครับไม่ใช่ ลบรอยสักให้สนิทเนาะทำให้แบบรอยสักเดิมอ่ะมันดูแบบละมุนอ่ะมองไกลๆอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเข้ามาใกล้ๆอาจจะเห็นรอยเดิมนะครับถ้าทำงานหลายรอบอาจจะกลบ รอยเดิมได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ เป็นงานที่ยากมากๆเลยนะในการผสมสีเนื้อให้ใกล้เคียงกับผิวลูกค้านั้นๆนะครับก็ต้องใช้การผสมสี นานพอสมควรนะครับสำหรับงานนี้ส่วนงานในครั้งแรกก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมยังไงก็รอติดตามตอนที่แผลลอกแล้วจะเป็นยังไงสำหรับเคสที่ สักทับสีเนื้อนะครับทับรอยสัก